ครับในเย็นวันนี้นะครับอยู่กับผมและลูกเป็ดไข่เพศเมียนะครับ ขณะนี้เวลาน่าจะเกือบจะหกโมงเย็นได้นะครับ ก็ หลายคนอาจจะคิดว่าเย็นแล้วสั่งของเขาจะส่งทันเหรอ รถออกสองทุ่มนะครับ สำหรับภาคใต้สองทุ่มครึ่งเลยครับ ส่วนภาคอีสานนะครับภาคเหนือครับ รถออกห้าทุ่มครับ หมายความว่าถ้าท่านสั่งตอนนี้นะครับ ยังส่งทันนะครับสำหรับลูกเป็ดไข่นะครับ ลูกเป็ดพันไข่เพศเมีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวสามสิบห้าบาทขั้นต่ำห้าสิบตัวครับ ท่านสามารถซื้อได้นะครับห้าสิบตัวความเป็นไปได้มัน โอเคอยู่แล้วนะครับ เป็ดเนี่ยก็ ขายไข่กันเป็นแผงครับ แผงหนึ่งก็สามสิบฟองครับ ถ้าท่านเลี้ยง ยี่สิบตัวเนี่ย มันไม่ได้หนึ่งแผงแน่นอนครับ คราวนี้พอ ไข่เป็ดเนี่ยเขานำมาใส่แผงเนี่ย ฟาร์มที่เขาเลี้ยงเยอะๆเขาขายกันเป็นตั้งครับ ตั้งหนึ่งมีสิบแผงแบบเนี้ย แล้วก็หลายๆตั้งเป็นร้อยตั้งแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นขายไข่เป็ดนะครับ เขาเอากำไรนะครับ อาอาจจะ ฟองละหลักสตางค์นะครับ ครึ่งบาทอะไรแบบนี้นะแต่ว่าขายปริมาณนะเพราะฉะนั้นถ้าท่าน คิดจะเลี้ยงเยอะๆนี่ครับ รายละเอียดตามนี้เลย นี่แอดนี่มาเลย นะครับ ไอ ดี เนี่ย สามเก้าสี่ เค แซด บี คิว บี นะครับ